สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Prince Zeed Pakk นะครับวันนี้วันนี้จะพาไปซี้ดกันที่ไหนนี่เลยถนนนครสวรรค์ร้านเจ๊ง้อเย็นตาโฟนครสวรรค์ซอยแปดร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดเด็ดจริงๆไม่ได้โกหก ไปเดี๋ยวพาไปกันไปกันเลยค่ะทุกคน โอเคถึงแล้วนะครับ นครสวรรค์ซอยแปดร้านเจ๊ง้ออยู่ด้านในนี่เขาบอกว่าเด็ดมากร้านนี้เคยมากินรอบหนึ่งจริงๆเด็ดจริงๆเดี๋ยวจะพาไปกินกันไปกันเลยค่ะไปทุกคน
น่ากินมากเลยนะคะทุกคน สุดปังค่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านเจ๊ง้อเย็นตาโฟ นครสวรรค์ซอยแปดเขาบอกว่าปังเลิศเธอดูเธอดูเครื่องแน่นมาก เธอดูนี่คือความฉ่ำ บอกว่าไม่ต้องปรุงค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงจริงๆดู สิ่งที่เด็ดที่สุดคือเกี๊ยวปลา เลิศ เลิศที่สุด ไม่มีที่ติจริงๆฉันบอกเลย ชิมก่อนปรุงนะคะขอบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงอร่อย เลิศ เด็ดเธอ เด็ดดวงมะม่วงมากจริงๆ ดูความฉ่ำของปลาหมึกกรอบ ดูค่ะ ฟิน เลือดหมูเธอดูเธอดู
A few moments later.
เธอด้วยความที่ว่าเกี๊ยวปลาที่เนี่ยเลิศฉันก็เลยสั่งเกี๊ยวปลาลวกมาเพิ่มเธอดู ฉ่ำมาก ดูสิ เธอดูพวกเธอดูเธอดูฉันจะกินให้ดูนะคะ หืมคือเกี๊ยวปลาอย่างเดียวลวกๆเนี่ยคือเลิศจริงๆกินกับเย็นตาโฟก็เลิศกินแบบเดียวๆก็เลิศสั่งกลับบ้านเลิศ จริง แนะนำเกี๊ยวปลาที่นี่เลิศ
Wow.
โอเคทุกคนอิ่มแล้วตอนนี้ อิ่มมาก ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานลูกชิ้นปลาลวกหนึ่งลูกชิ้นปลาลวกหนึ่งเซต นี่นะคะยังไม่พอสั่งกลับบ้านค่ะสองเซตจุกๆด้วยความที่ว่าเกี๊ยวปลาอร่อยมากก็คือต้องสั่งกลับบ้านไปกินต่อ โอเควันนี้ก็อิ่มแล้วนะคะก็ ร้านนี้ ดี เลิศ ปังอาหารอร่อยคือกินแบบไม่ต้องปรุงคือปกติเป็นคนกินรสจัดอะแต่คืนนี้ไม่ต้องปรุงเลยอะคือเขาบอกว่าดีมากร้านเจ๊ง้อ เย็นตาโฟนครสวรรค์ซอยแปดถ้าใครสนใจ ลองมากินดูข้างๆตลาดนางเลิ้งหาไม่ยากเดินเข้ามาในซอยแปดนิดเดียวไม่ถึงห้าสิบเมตรไม่เมื่อยค่ะเดินเข้ามาเถอะ อืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ